ฟังด่วน 23 เมษายน 64 บัตรคนจน 7,000 บาท ต่อเราชนะเพิ่ม 2 เดือน รับเงินวันไหนจริงหรือไม่ สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 23 เมษายน 2564 นะคะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องนะคะก็มาแจ้งข่าวนะคะ มาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะก็ หลังจากที่มีคำถามนะคะ สอบถามเข้ามาที่ช่องทางเพจมากมายเลยนะคะสำหรับเงิน 7,000 บาทของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ ที่มีข่าวออกมานะคะว่ามีการต่อเราชนะเพิ่มอีก 2 เดือนนะคะ ก็คือถึงเดือนมิถุนายนนะคะ 2564 นั่นเองนะคะ ข่าวสารนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังรายละเอียดกันค่ะก็หลังจากที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะ ได้มีมติเห็นชอบขยายเวลาโครงการเราชนะไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 จากเดิมสิ้นสุดวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ ก็มีข่าวออกมามากมายนะคะว่าจะได้รับกันทุกคนนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนั้นก็รวมไปถึงบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งข่าวสารนี้นะคะไม่เป็นความจริงนะคะทุกคนสำหรับการเพิ่มการขยายเวลาโครงการเราชนะนะคะ เป็นเพียงการขยายเวลาโครงการนะคะ ให้สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิเราชนะจำนวน 2.4 ล้านคนนะคะ ยืนยันว่าไม่ได้มีการเปิดรับสมัครลงทะเบียนเพิ่มนะคะ และปัจจุบันโครงการก็ได้ปิดรับลงทะเบียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ฟังข่าวสารกันดีๆนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องก็มาตอบคำถามให้คุณพ่อคุณแม่นะคะที่สอบถามกันเข้ามาในทางเพจนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้รับเงินกันวันไหนนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะในส่วนของโครงการเราชนะ 7,000 บาทอีก2เดือนนะคะตอบตรงนี้ว่าไม่ได้นะคะและในส่วนคำถามของการเยียวยาเพิ่มนะคะในการระบาดของโควิด -19 รอบที่ 3 นะคะบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับการเยียวยาเพิ่มหรือไม่นั้นนะคะต้องรอทางรัฐบาลออกมาให้ข้อมูลที่ชัดเจนนะคะซึ่งณตอนนี้นะคะยังไม่มีข้อมูลว่าจะเยียวยาเพิ่มค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ